ขออ่านจดหมายของท่านผู้ฟังฉบับหนึ่งนะคะ เฉพาะข้อความบางตอนที่เกี่ยวกับการเจริญสติปัฏฐาน ท่านผู้ฟังเขียนมาจากบ้านเลขที่ 381 สุดตรอกวัดโมลี โลกยาราม สุดถนนอรุณอมรินทร์ ตำบลวัดอรุณ อำเภอบางกอกใหญ่ กรุงเทพ 6 ซึ่งมีข้อความบางตอนว่า ในขณะที่จิตพิจารณาข้อใดข้อหนึ่งในบัพพะของกายา เวทนาอันเป็นบัพพะที่สองก็เสวยอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าจิต ละจากการพิจารณากายา กลับมาพิจารณาเวทนา อันเป็นบัพพะที่สองก็ทำได้โดยพลัน เพราะเหตุว่าความรวดเร็วของจิตไม่มีอะไรเร็วเท่า ไม่เพียงเท่านี้แม้เรื่องของจิตซึ่งเป็นบัพพะที่สาม ก็เกิดอยู่ทุกขณะอีกนั่นแหละ เพราะถ้าจิตไม่เกิดปรากฏอยู่ทุกขณะแล้ว จะมีทางมาระลึกลักษณะของกายาบ้างเวทนาบ้างได้อย่างไร เพราะฉะนั้นสติซึ่งพิจารณากายาหรือเวทนาอยู่บัพพะใดบัพพะหนึ่ง ก็อาจพิจารณาจิตได้โดยพลันทันทีอีก และถึงแม้กระนั้นแล้วก็ตาม ธรรมะอันเป็นบัพพะที่สี่ ก็มีอยู่ด้วยอีก ทุกขณะจิตนั่นแหละ อย่าลืมว่าจิตกำลังมีสติระลึกรู้อยู่ที่เวทนาบ้างจิตบ้างหรือกายาบ้าง แต่ด้วยความรวดเร็วของจิต อาจละจากการพิจารณาเวทนาหรือจิตหรือกายดังกล่าว